แฟนชอบ skinship ต้องทำยังไง สวัสดีครับ trainervic กูรูความรักและเรื่องบนเตียงของสาวๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเทคนิคของการสัมผัสมาฝากสาวๆของผมกันนะฮะ สาวๆเคยได้ยินคำนี้ไหม skinship หลายคนบอกอะไรคะ เหมือนชิปกับเดล chipmunk หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะฮะ skinship คนเราเดี๋ยวนี้เขาจะเอาคำนี้มาใช้เยอะๆ ความหมายของมันคือ skinship คือการสัมผัส คนที่ชอบ skinship คือคนที่ชอบสัมผัสและถูกสัมผัส ในทุกวันนี้คนรอบๆตัวเราแฟนเราเพื่อนเราพ่อแม่ครอบครัวเรา มันจะมีทั้งคนที่ชอบ skinship และไม่ชอบ skinship ถ้าถามผมว่าผมชอบแบบไหน ผมเป็นคนที่ชอบ skinship มากๆ เพราะผมเป็นคนที่ชอบการถูกสัมผัสจากคนรัก หรือเวลาผมรักใครผมอยากจะสัมผัสเขาเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะถ่ายทอดความรู้สึกของเราว่าเรารักเราต้องการเราหวงแหนเราปรารถนาในตัวเขาเราก็ใช้วิธีการสัมผัสแตะ touch ตัวกันนะฮะมือ touch ตัวเขาอ้อมกอดกอดตัวเขาแขนแนบแขนนั่งคอเคลียนัวเนียกันนอนกอดกัน อันนี้เขาเรียกว่าพฤติกรรม skinship นะฮะดังนั้นคุณต้องลองถามตัวคุณเองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบ skinship ไหมถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบ skinship แล้วแฟนคุณก็เป็นผู้ชายที่ชอบการถูกสัมผัสเช่นเดียวกันนะฮะคุณมาฟังคลิปนี้คุณมาถูกทางแล้ว แต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปวิธีการสนับสนุน support หรือทำให้การ skinship เนี่ยมันมีความสุขและเพิ่มความโรแมนติกในชีวิตคู่ได้มากขึ้นนะฮะผมจะบอกไว้ก่อนเลยสำหรับสาวๆที่ไม่ชอบการถูกจับเนื้อต้องตัว หรือสาวๆที่มีแฟนเป็นผู้ชายที่ไม่ชอบถูก skinship ไม่ชอบถูกจับไม่ชอบถูกกอดเนี่ยวิธีการที่เราจะรับมือกับคนเหล่านั้นทำยังไงรู้ไหมก็แค่ไม่จับไม่กอดไม่แตะจบความรักเราแสดงออกด้วยวิธีอื่นแทน การดูแลเอาใจใส่การเอาใจการไปเที่ยวด้วยกันไปเดทด้วยกันการมีเรื่องกุ๊กกิ๊กกันอย่างมีความสุขอ่ะได้มันทดแทนกันได้ ถ้าไม่ชอบ skinship ไม่ต้องไปฝืนนะฮะตัวเราไม่ชอบก็ไม่ต้องฝืนเขาไม่ชอบก็อย่าไปฝืนนะครับแต่ทางที่ดีหาคู่ที่ชอบเหมือนกันและชีวิตเราจะมีความสุข ชีวิตคู่เราจะถูกเติมเต็มมันจะ fulfill ความปริ่มความฉ่ำความล้นความ happy ให้กันและกันนะฮะอย่างผมเนี่ยเวลามีแฟนแล้วโอ้โหชอบเหมือนกันนะชอบจับมือเดินจูงมือกันเดินกอดแขนกันโอบเอวกันนั่งรถนั่งขับรถอยู่ก็ซบกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห happy มีความสุขมากเลย ถ้าเราเจอคนที่ชอบเหมือนกับเรานะครับอ่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญและถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบถูกสัมผัส แล้วคุณก็ไปเจอผู้ชายที่ชอบถูกสัมผัสเหมือนกันนะฮะสิ่งที่คุณจะเติมกระตุ้นไฟรักกระตุ้นความรักของคุณให้มันโรแมนติกอยู่เสมอเนี่ยข้อที่1เลยนะผมบอกเลยว่าจับมือการจับมือเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแล้วก็ไม่เกิดอาการเช้าโชว์แต่อย่างใดเราสามารถจับมือกันในที่สาธารณะได้เช่นเวลาเราเดินไปด้วยกันเราจูงมือกันได้นะครับวิธีการจูงมือแต่ละแบบมันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ถ้าคุณจูงมือแบบจับมือกันอย่างนี้จับมือกันแบบนี้แบบนี้เดินจูงมือกันไปมือนึงอยู่นี้อีกคนนึงมาจับมืออย่างนี้การจับมือแบบนี้มันเป็นการปกป้องห่วงใย นะครับเป็นการที่ถ้าเขาจูงมือเราเดินเขาห่วงใยเราเขาอยากปกป้องเราถ้าเราจูงมือเขาเดินเราอยากปกป้องเขาเราห่วงใยเขาอีกแบบหนึ่งคู่รักใหม่ๆข้าวใหม่ปลามันมักจะจับมือกันแบบนี้เวลาจับมือแล้วเอานิ้วประสานกันไว้ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดินจูงมือกันตอนนั่งอยู่ในรถด้วยกันตอนนั่งดูทีวีดูหนังภาพยนตร์ด้วยกันหรือแม้แต่ตอนที่กำลังกุ๊กกิ๊กมีบทรักกันแล้วก็ประสานมือกันไว้อย่างเงี้ยแนบแน่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยการที่คนที่ประสานมือกันไว้มันคือความรักแบบเร่าร้อนมันคือการแสดงออกถึงความหวงแหนแสดงความเป็นเจ้าของแสดงความครอบครองรู้สึก มันมีแรงปรารถนาผลักดันนะครับสังเกตดูเวลาเรารักใครใหม่ๆหรือเดทกันใหม่ๆเพิ่งจะมีอะไรกันไปใหม่ๆเนี่ยเดินจูงมือกันก็นิ้วผสานกันอย่างนี้เลยนะมันจะต่างกับแบบแรกแบบแรกคือแบบว่าเฮ้ยรักกันทุกวันรักกันมายาวนานรักกันแล้วห่วงใยแล้วปกป้องดูแลแต่แบบที่2เนี่ยมันรักแล้วมันหวงแหนมันแบบมันมีแรงปรารถนาอยู่ในนั้นนะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะให้การจับมือของเรากับคู่รักเราเนี่ยมันมีความหมายและมันแสดงออกถึงความรู้สึกเราก็ทำเหมือนที่ผมบอกรักเขาเป็นห่วงเขาอยากปกป้องเขาประสานมือกันไว้แบบนี้นะฮะหรือวางมือไว้อย่างนี้จับอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าเราอยากจะให้เขารู้ว่าเรารู้สึกกับเขาเยอะอะรู้สึกไปในถึงเรื่องกุ๊กกิ๊กเรื่องไฟร้อนรักบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประสานมือกันไว้อันนี้เป็นการแสดงออกถึงความปรารถนาถึงความครอบครองความเป็นเจ้าของนะฮะดูสิแค่การจับมือก็มีความหมายตั้งมากมายแล้วนะครับอีกอันนึงที่แสดงความรู้สึกได้ดีสำหรับคนที่ชอบสกินชิพชอบสัมผัสคืออะไรรู้ไหมกอดนะฮะสาวๆรู้ไหมว่าการกอดกันเนี่ยมันมีความหมายมากมายเลยสมมุติเขาเหนื่อยมาเขาท้อแท้มาเขากลับมาจากทำงานสภาพโทรมมาเลยแทนที่เราจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเราแค่เดินเข้าไปแล้วกอดเขาไว้โอ้โหบางทีผมเหนื่อยๆนะหรือผมเสียใจหรือผมเศร้ามาแล้วถ้าช่วงนั้นผมมีแฟนแล้วผมเดินคอตกเข้าบ้านมาอย่างเงี้ยแล้วเขาแค่มากอดอะมากอดแล้วมาซบอยู่ที่อกเราหรือมากอดเราแล้วเอาศีรษะเราซบไปที่บ่าเขาอะคุณครับความรู้สึกมันถูกเติมเต็มขึ้นมาเลยมันรู้สึกแบบอุ่นใจอะผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนบ้านเราเป็นเหมือนความอบอุ่นให้เรามันหายเหนื่อยเลยไม่ต้องถามมากไม่ต้องพูดมากเธอเป็นอะไรใครทำอะไรเธอเธอโดนใครรังแกเจ้านายด่าหรืออะไรเงี้ยค่อยเก็บไว้ถามที่หลังตอนเขาสบายใจขึ้นแต่สิ่งแรกที่เราควรจะทำเมื่อเจอคนมีความทุกข์เมื่อเจอคนเสียใจโดยเฉพาะคนรักของเราคือกอดเขาไว้มันเป็นการปลอบประโลมที่ไม่ต้องมีบทพูดที่ดีที่สุดเลยแล้วมันถ่ายทอดความรักไปสู่เขาได้เต็มที่เลยอีกช่วงหนึ่งที่อยากให้กอดคืออะไรรู้ไหมช่วงที่เรามีความสุขที่สุดมีความสุขที่สุดดีใจที่สุดถูกหวยมาแล้วได้ขึ้นเงินเดือนได้โบนัสหรือวันนี้โอ้โหไปช้อปปิ้งได้ของที่ต้องการมากลับมาเจอผัวปุ๊บกระโดดกอดเลยหรือบางทีแบบผัวโอนเงินมาให้เงินเดือนออกโอ้โหอยู่ๆโอนมาให้ 50,000 ไปได้อะไรมาว่าดีใจดีใจผัวกลับมาบ้านกระโดดกอดเข้าเอวเลยอันนี้มันคือการถ่ายทอดความรู้สึกเฮ้ยดีใจมากรักมากขอบคุณมากนะฮะแล้วมันก็จะเกิดความแนบแน่นของคุณกับเขาสุดท้ายคือกอดเวลานอนผมชอบมากเลยนะก่อนที่เราจะหลับเนี่ยให้เรากอดกันก่อนตอนเราหลับไปแล้วเราจะนอนตะแคงคนละฝั่งเอาเท้าพาดกันเอาแขนปัดกันแล้วแต่ไม่รู้เรื่องแล้วเพราะหลับไปแล้วแต่ก่อนนอนเนี่ยกอดกันก่อนคนที่ชอบ skinship จะรู้ว่าการกอดกันก่อนนอนเป็น moment ที่มีความสุขมากที่สุดหลังจากทำกิจกรรมจุกกระดิกกันแล้วนอนกอดกัน happy หรือวันนี้ไม่ได้ทำกิจกรรมกันแค่ คุยกันนิดหน่อยแล้วนอนกอดกัน happy ท่าที่ผมชอบที่สุดเลยคือผมนอนหงายอยู่อย่างนี้ แล้วก็แฟนก็จะนอนหนุนแขนผมแล้วก็ซบหน้ามาบนอกแล้วหลับอยู่คาอกผมแบบนี้ผมจะรู้สึกมีความสุขที่สุด ผมเคยมีแฟนคนหนึ่งนอนหนุนแขนผมทุกคืนทุกวัน ผมเป็นตะคริวทุกคืนเลย แต่ผมก็ยอมต่อให้เหน็บกินแขนตะคริวกินแขน ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันอบอุ่นมันมีความสุขนะฮะก่อนนอนนอนซบกันด้วยท่านี้มีความสุข ตอนตื่นใครตื่นก่อนผมแนะนำเลยนะ ให้สมมุติถ้าแฟนนอนตะแคงอยู่หันหลังให้เราใช่ไหมให้เข้าไปสวมกอดเขาจากทางด้านหลัง แล้วก็ซบหน้าลงไปบนแผ่นหลังเขาเป็นความรู้สึกอบอุ่น แล้วพอผู้ชายตื่นมาเนี่ยตื่นมาสมมุตินอนตะแคงอยู่แล้วแฟนมากอดจากข้างหลัง แล้วซบหน้าลงที่แผ่นหลังเนี่ยแล้วถ้าสมมุติตื่นมาแล้วมันได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยอบอุ่นนะมีอ้อมกอดถนอมเราอยู่ ตอนเราตื่นนอนแล้วหันไปก็เห็นเขาซุกหน้าอยู่ที่แผ่นหลังเหมือนเขาต้องการการปกป้องจากเรานะฮะมันเป็นการแสดงความรักและความโรแมนติกที่ดีมากๆเลย กอดกันก่อนนอนกอดกันตื่นนอนก่อนไปทำงานก่อนแยกย้าย กลับมาเจอกันเสียใจกอดปลอบประโลมดีใจกอดแสดงความยินดี การกอดเป็นอะไรที่ happy มากที่สุด อยากรณรงค์ให้ทุกคนกอดกันทุกวัน แล้วชีวิตคุณจะไม่อ้างว้าง คุณจะไม่เสี่ยงกับการเป็นซึมเศร้า คุณจะได้รับการ fulfill และเติมเต็มจากคู่รัก เราเติมเต็มให้เขา เขาเติมเต็มให้เราชีวิตมันมีความสุขมากเลย อันนี้เป็นการสัมผัสที่ดีที่สุดอีกแบบหนึ่งนะครับ ยังมีอีกยังมีอีก อันนี้ตลกมาก แล้วก็มีคนผู้หญิงถามผมมาเยอะมากว่าโค้ชคะทำไมก่อนนอนแฟนชอบเอามือหนูไปวางตรงน้องเคคะทำไมเขาชอบให้เราจับน้องเคเขาจนเขาหลับไปคะเขาทะลึ่งหรือคะหรือเขาเป็นโรคจิตคะ <laughs> ผมจะบอกให้ตัวผมก็ชอบมันทำไมรู้ไหมผมสันนิษฐานนะส่วนใหญ่ผู้ชายที่ชอบให้แฟนจับเจ้านั่นจนหลับไปหรือก่อนนอนอะไรเงี้ยไม่ได้แปลว่าเขามีอารมณ์ทางเพศหรืออะไรอย่างงี้นะบางทีแค่แบบรู้สึกขาดความอบอุ่นอะบางทีวัยเด็กโตมาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ไม่ค่อยมีคนรักขาดความอบอุ่นอะไรเงี้ยเวลามีเมียเวลามีแฟนต้องการความอบอุ่นทุกเวลาโดยเฉพาะก่อนนอนแล้วเวลาที่มือผู้หญิงมาวางแปะอยู่ตรงของเราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสบายถูกปกป้องถูก protect อบอุ่นเหมือนมีนางฟ้าเอาปีกโอบอุ้มเอาไว้ทำให้เราหลับสบายหลับลึกหลับฝันดีถ้าเราไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจหรือไม่เขินอะไรมากก็ทำไปเถอะถ้าแฟนเขาขอไปว่าเขาชอบให้เราทำแบบนั้นแล้วเขารู้สึกมีความสุขที่เราทำพฤติกรรมนั้นให้เขามันไม่ได้เป็นการโรคจิตหรือยังไงนะฮะมันเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับทำเถอะน่ารักดีไม่ต้องเขินนะปิดไฟหลับตาวางมือแปะไปจบแล้วหลับแล้วแค่นี้นะฮะแต่อย่าไปกระดุกกระดิกไปเล่นเขานะเดี๋ยวเขาเกิดตื่นขึ้นมากลางทางแล้วยุ่งเลยนะฮะวิธีการที่จะเอาใจ take care คนรักหรือปฏิบัติพัดวีเนี่ยผมมีสอนอยู่นะฮะสอนอยู่หลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการนวดแบบผ่อนคลายการนวดแบบยั่วๆหรือแม้แต่การอาบน้ำให้คนรักเนี่ยมันเป็นการเอาใจการปฏิบัติพัดวีถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กันเนี่ยสอนอยู่ในคอร์ส Bed Advanced Max นะครับ Bed Advanced Max เนี่ยเป็นเหมือน คัมภีร์ตำราพิเศษที่ผู้หญิงทุกคนต้องเรียนเลย มีทั้งด้านบู๊ด้านเล่าร้อน ด้านพิศวาสรวมไปถึงการปฏิบัติพัดวีที่ถ้าผู้หญิงคนไหนมีสิ่งเหล่านี้ครบวงจรแล้วนะ คุณจะเหมือนคนที่มีเสน่ห์ปลายจวักอะผัวรักผัวหลงนะฮะ เรื่องบนเตียงก็เก่ง เรื่องเอาใจก็เก่งดูแลได้นวดได้แถมยังอาบน้ำเป็นอีกเนี่ยไม่ต้องหนีไปเที่ยวอาบอบนวดและให้เมียอาบน้ำให้ก็ได้เพราะเมียทำได้ทุกอย่างทุกลีลาการฟอกสบู่ต่างๆนะฮะใครอยากเป็นผู้หญิงที่เป็นที่รักแล้วก็ผู้ชายไปไหนไม่รอดเนี่ยแนะนำเลยนะครับ มาเรียน Bed Advanced Max นะครับ สนใจทักมาที่ Line @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วเจอกันครับ